ก็คือปฏิจจสมุปบาทก็แนะนำบทนี้บทนี้เป็นบทเรื่องอะไรเป็นบทที่บอกเหตุเกิดของความตายและเหตุดับไปของความตาย อริยสัจสี่นั่นเอง เป็นบทที่พระเจ้าทรงตรัสรู้ และพระองค์บอกเลยว่าถ้าจะสรรเสริญพระองค์ให้ถูกต้องตามที่เป็นจริงเนี่ยให้สรรเสริญว่า พระองค์เนี่ยรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาท รู้ธรรมอันเป็นธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น ว่าความตายเนี่ยอาศัยอะไรเกิด อาศัยชาติคือเกิด ชาติอาศัยภพ นะสถานที่เกิด ภพนะ อาศัยอุปทานอุปทานนะอาศัยตัณหาตัณหาอาศัยเวทนาไล่ขึ้นไปเรื่อย นะ มีผัสสะก่อนผัสสะมีสลายตนะคืออายตนะภายในภายนอกที่กระทบกัน แล้วอายตนะเนี่ยอาศัยนามรูปตัวนามรูปอาศัยวิญญาณเข้าไปรู้ และทั้งหมดเนี่ยมีเพราะความไม่รู้ เราเลยหลุดเข้ามาในระบบนี้ ดังนั้นพระองค์เนี่ยมองว่า อันเนี้ยมันเป็นระบบ มันเป็นระบบก็คือระบบของ สังคตะกับอสังคตะนั่นเองนะ เนี่ยระบบใหญ่ๆเนี่ยสองระบบเนี่ย สังคตาธาตุ กับอสังคตาธาตุ ธาตุที่ถูกปรุงแต่งได้ นะ กับธาตุที่ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งมันได้ สองธาตุนะ สังคตะเนี่ยพระองค์ตรัสว่า คุณสมบัติของมันก็คือเกิดปรากฏ เสื่อมปรากฏ โยมลองดูในโลกเนี้ย ทุกอย่างเนี่ยจะมีเกิดปรากฏทั้งสิ้นเลย และเกิดแล้วจะเสื่อม ร่างกายเราคนสัตว์สิ่งของ นะภูเขาแม่น้ำลำธาร ดวงดาว ไปจนถึงนามธรรม ความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์ ความจำความคิดปรุงแต่งเกิดดับหมดเลย นะ สิ่งที่เกิดดับได้เนี่ยไม่ว่าจะรูปหรือนามพระองค์เรียกมันว่าสังคตาธาตุ สังคตาเนี่ยแปลว่าปรุงแต่งได้ ธาตุคือธาตุธาตุที่มันถูกปรุงแต่งได้ อีกธาตุหนึ่งก็คืออสังคตาธาตุเนี่ยคือธาตุที่ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งมันได้ นะ คุณสมบัติของมันก็คือไม่ปรากฏมีการเกิด ไม่ปรากฏมีการเสื่อม นะ ธาตุนี้จะไม่เกิดไม่เสื่อม นะ เมื่อไม่เกิดไม่เสื่อมก็ไม่มีดับ ดังนั้น ถ้าพวกเราปล่อยวางสังคตะได้แล้วเนี่ย นะ ปล่อยวางตัวนี้ได้แล้วเนี่ย พวกเราจะกลับเข้าสู่สภาพเดิม นะ คือกลับเข้าสู่อสังคตะ เป็นธาตุที่ไม่ตาย หรือเรียกว่านิพพานธาตุยา นะ เป็นนิพพานธาตุนะ นิพพานธาตุยา เป็นธาตุที่ดับเย็น ดับเย็นจากความยึดมั่นใน สังคตะ ตัวสังคตะเนี่ยก็คือขันธ์ห้านั่นเองสังคตะประกอบด้วยขันธ์ห้า สังคตาธาตุเนี่ยก็คือรูป เวทนา สัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณ ที่เราเรียกขันธ์ห้า นะ รูปกายคือรูปกายที่นั่งอยู่นี้100 ปี ตาย นะ วิญญาณเกิดดับตลอด แต่ปุถุชนผู้ไม่เคยสดับในคำตถาคตจะ มองไม่ออกว่าวิญญาณเกิดดับ หรือจิตเกิดดับจะมองไม่ออกเพราะมันเร็วมาก ต้องมีอุบายเครื่องตรวจสอบก็คือเอาจิตอยู่กับกายของเรา เอาจิตอยู่กับที่ที่เดียวแล้วเราจะเห็นว่าจิตเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่นิ่ง นะ เวทนาคือสุขทุกข์หรือเฉยๆอารมณ์เหล่านี้ก็เกิดดับ สัญญาคือความจำได้หมายรู้สังขารคือความปรุงแต่งเกิดดับทั้งสิ้น พงบอกว่าสิ่งเหล่านี้ เป็นอนัตตามีตัวตนชั่วคราวหมดไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย ดังนั้นจิตก็ไม่ใช่ของเราอีก แล้วสภาพที่มายึดห้าธาตุเนี่ย พระองค์เรียกมันว่าอะไร พระองค์เรียกมันว่าสัตตานัง เรียกมันว่าสัตตะหรือสัตตาหรือสัตโตหรือสัตตานังนะ เพราะความที่เข้ามายึดพระองค์ใช้คำอย่างนี้ว่า วิญญาเน วิญญาเนโยฉันโทโยราโค โยเนี่ยแปลว่าใด ฉันทะอันใด ราคะความกำหนัดอันใดนะฉันทะก็คือความพอใจราคะคือความกำหนัด นันทิคือความเพลินยาก็แปลว่าใด ความเพลินอันใด ตัณหาอันใด ที่มีอยู่ในวิญญาณ ตัตระสัตโตตัตระวิสัตโตแปลว่าการติดแล้วการคล้องแล้ว ตัสมาแปลว่าเพราะเหตุนั้น สัตโตติวุจจติวุจจติแปลว่าเรียกว่าหรือกล่าวกันว่าสัตโตติ ผู้ยึดติด พวกเราเข้ามายึดติดห้าธรรมชาติเนี่ย ที่เป็นของปลอม แต่เรากำลังพอใจและสำคัญว่ามันเป็นเรา เนี่ยอันนี้คือความสำคัญผิดความสำคัญผิดตรงเนี้ยพระองค์เรียกมันว่าอวิชชาความไม่รู้ วิญญาณคือ อาการรู้แจ้งของใจ วิญญาณไม่ใช่ตะคุ่มตะคุ่มวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไม่มี วิญญาณเกิดดับตลอด ดังนั้นสิ่งที่เราได้ยินมาว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ เพราะจะเป็นทิฏฐิของสมณพราหมณ์บางเหล่าว่า วิญญาณเนี่ยเป็นของเที่ยงแท้ถาวร ไม่แปรผัน มีอยู่ตลอดกาล พระองค์บอกเข้าใจผิด นะ วิญญาณเกิดเพราะมโนมากระทบหรือมาสัมผัสกับอารมณ์ เกิดการรู้แจ้งเหมือนแสงแห่งดวงอาทิตย์สุริเยส่องมา ลอดช่องหน้าต่างด้านทิศตะวันออก ก็จะปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตก ปรากฏรอยแดด ถ้าฝาเรือนไม่มีก็จะไปปรากฏรอยแดดที่ดินถ้าดินไม่มีไปปรากฏรอยแดดที่น้ำถ้าน้ำไม่มีรอยแดดย่อมไม่ปรากฏ อัปปติทิตังวิญญาณัง วิญญาณไม่มีที่ตั้งอาศัย นะ ดังนั้นตัวรอยแดดหรือรัศมีเนี่ยพระองค์เปรียบเหมือนวิญญาณ ดังนั้นวิญญาณเกิดเพราะว่ามโนคือใจ โน้มมากระทบกับอารมณ์ และเมื่อวิญญาณปรากฏเนี่ยพระองค์ก็บอกก็คือจิตเกิด นะโดยใช้คำว่าปฐมังจิตตังอุปนังปฐมังวิญญาณังปาตุภูตัง แรกที่จิตเกิด ก็คือแรกที่วิญญาณปรากฏนั่นเอง ดังนั้นวิญญาณเกิดดับไม่มีวิญญาณแล่นไปท่องเที่ยวไปในภพนั้นภพนี้ผู้ที่แล่นไปท่องเที่ยวไปคือสัตตานัง คือสัตตะ คือสัตตาหรือสัตโต คือผู้ยึดติด เป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไป นะ วันนี้เราท่องเที่ยวมาในภพมนุษย์เป็นมนุษย์100 กว่าปีเราเปลี่ยนการท่องเที่ยวต่อ นะ อาจจะได้ไปเป็นเทวดา แต่ส่วนใหญ่จะไปเกิดในนรกต่อ นะ มนุษย์เกือบทั้งหมดเลยเนี่ย พระเจ้าเห็นด้วยพุทธจักขุแล้วบอกว่า หลังจากตายแล้วเนี่ยไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ปริมาณมาก มากขนาดไหนน้อยขนาดไหน พระองค์เอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมา แล้วถามสาวกว่าดินที่ติดปลายเล็บของพระองค์เนี่ยกับดินในมหาปฐพีทั้งโลกอันไหนมากกว่ากัน สาวกบอกว่าดินทั้งโลกมากกว่าเทียบกันไม่ได้ นี่คือการเปรียบเทียบความน้อยกับความมากน้อยคือแค่ดินปลายเล็บ มากคือเท่าดินมหาปฐพี ท่านตรัสว่าสัตว์ที่จุติจากเทวดานะจากมนุษย์ไปแล้วเนี่ยกลับมาเกิดเป็นมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรก กำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ ลงไปเกิดในสามคติข้างล่างเนี่ยปริมาณเท่าดินมหาปฐพี ได้กลับมาเกิดซ้ำเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นเทวดามีเพียงแค่เศษดินปลายเล็บ นั่นแสดงเปอร์เซ็นต์ของมนุษย์เกือบทั้งหมดที่ตายแล้วเนี่ยลงเกือบข้างล่างเกือบหมดเลย นะ ดังนั้นพระสูตรนี้ตรัสไว้เยอะมาก <coughs> ทำให้เราต้องตระหนักว่า มันมีเปอร์เซ็นต์ในการที่จะไปเกิดในทุคติสูงมาก และถึงแม้เราจะโชคดีได้ไปเป็นเทวดา แต่ตายจากเทวดานั้น ไปไหนต่อ ไปทุคติอีกเหมือนกัน เทวดามีแก่เจ็บตายไม่มีเทวดาถาวรไม่มี เพราะยังเป็นภพชาติ นะ ดังนั้นเมื่อเทวดา สิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่ พระองค์ก็บอกไปเกิดใน นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยต่อ ที่พระองค์ตรัสว่าสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วกลับมาเกิดเป็นเทวดามีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ แล้วนานไหมที่เราจะได้มนุษย์อีกสักครั้งหนึ่ง นานมาก พระเจ้าองค์หน้าเกิด นะ หรือความนานที่เปรียบเทียบกับความรู้สึกเนี่ยก็คือ ท่านก็เปรียบเทียบว่าเหมือนน้ำ เหมือนโลกใบนี้มีน้ำท่วมถึงเป็นอันเดียวกันหมด น้ำท่วมโลกนี้ทั้งใบ บุรุษหย่อนแอกไม้ไผ่ซึ่งมีรูเดียวลงไปในน้ำนั้น ในน้ำมีเต่าตาบอด100 ปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่ง พระองค์บอกว่าเป็นการง่ายไหมที่เต่าตาบอด100 ปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่ง จะเจอแอกไม้ไผ่นั้นแล้วยืดคอเข้าไปในรูซึ่งมีรูเดียวในแอกนั้น สาวกบอกว่ายากมาก พระองค์บอกว่านั่นแหละความยากสามสิ่งที่เสมอกันที่จะเกิดขึ้นได้ยากนานๆจะเกิดขึ้นทีคือ การได้อัตภาพเป็นมนุษย์ การบังเกิดขึ้นของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ สามการที่ศาสนา จะแผ่ไพศาลไปทั่วโลก ยากพอๆกัน นั่นก็คือ นี่คือมาตรฐานของมนุษย์และเทวดาทั้งหมด ว่าตายแล้วเนี่ยลงข้างล่างเท่าดินมหาปฐพี อันนี้คือความเสี่ยงที่เราจะต้องได้รับ ดังนั้นการที่จะหนีสิ่งเหล่านี้ได้ก็คือเราต้องพยายามขวนขวายในการเป็นอริยบุคคล หรืออย่างน้อยเนี่ยทำตัวให้อยู่ในศีลธรรม นะเพื่อไม่ให้ไปเกิดในทุคติ ซึ่งไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง เวลาเราคิดอกุศลเนี่ยมีใครดึงจิตของเราออกมาจาก อกุศล อารมณ์อันนั้นได้บ้างไม่มีนอกจากตัวเราเนี่ยทิ้งเอง นะแล้วปัญหาคืออะไรความคิดอกุศลปัญหานั้นคือ อารมณ์นั้นน่ะพระผู้มีพระภาคเปรียบเหมือนผืนนา ผืนนา อารมณ์ทั้งหลายเนี่ยเปรียบเหมือนผืนนาว่านาเลวนาปานกลางนาดี วิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืช เมล็ดพืชตกในผืนนาไหนจะงอกในผืนนานั้น นะ ในผืนนาเลวเนี่ย แบ่งเป็นสองก้อนใหญ่ๆ คืออกุศลกรรมบท10กับกุศลกรรมบท10นะในผืนนาเลวที่เป็นอกุศลกรรมบท10ก็คือ ถ้าเราไปคิดฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม พูดโกหกพูดยุยงให้คนแตกกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นพยาบาทมีมิจฉาทิฏฐิ10อาการเนี้ย10อารมณ์แบบเนี้ยที่มีในความคิดเราเนี่ย มันคือผืนนาที่เป็นอกุศล ในฝั่งผืนนาเลวที่เป็นฝั่งอกุศล ซึ่งพระศาสดาบอกอัตภาพ3อย่างจะเกิดขึ้นแก่เธอก็คือนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย นี่ผู้เจ้าเห็นแล้วจึงเอามาแจกแจงและผู้เจ้าบอกว่าท่านไม่ได้จำใครมาพูด และไม่ได้ฟังใครมาพูดท่านเห็นด้วย พุทธจักขุด้วยญาณของท่านเอง ดังนั้นท่านจะเป็นผู้เดียวที่พูดเรื่องนี้อย่างละเอียดอย่างเป็นระบบ นะ ในผืนนาเลวที่เป็นฝั่งกุศลกรรมบท10ถ้าโยม คิด ตรงข้ามกับ ความไม่ดี10อย่างเนี่ยไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกเนี่ยไล่ไป จนถึงมีสัมมาทิฏฐิ อัตภาพสองอย่างที่เธอจะได้ก็คือมนุษย์และเทวดา แต่ถ้าโยมทำสมาธิเข้าฌาน1 2 3 4ได้ โยมจะได้รูปภพ ในรูปภพเนี่ย จะมี4ก้อนหลักๆก็คือเป็นพรหมกายิกา เทวดาชั้นพรหมกายิกา ชั้นที่2อาภัสสระชั้นที่3สุภกิณหะชั้นที่4เวหภละ อายุขัย1กับ2กับ4กับและ500กับ นะ แล้วก็มีกลุ่มสุทธาวาสอีก5ชั้นซึ่งสุทธาวาสเนี่ยต้องละสังโยชน์5เบื้องต่ำได้ หรือละได้4ข้อดังนั้นถ้าเรายังละสังโยชน์อะไรไม่ได้ตรงนั้นก็ไม่ได้ไปเกิดละ ในเทวดาสุทธาวาสเนี่ย5ชั้นเนี่ยที่ยังอยู่ในรูปภพเนี่ยเป็นที่เกิดเฉพาะผู้เป็นอริยบุคคลไม่ปะปนด้วยปุถุชน นอกนั้นเทวดาที่เหลือมีทั้งปุถุชนและอริยะปะปนกันเหมือนในโลกมนุษย์เนี่ยมีอริยะและปุถุชนปะปนกัน ผืนนาดีก็คือพวกที่ได้สมาธิระดับอรูป นะ ทิ้งรูปได้แล้ว นะ เข้าอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินเนวสัญญา4นะ4ชั้น แก่เจ็บตายไหมเหมือนกัน ตายแล้วไปไหนต่อพระเจ้าบอกไปนรกต่อ นะ ไม่มีประโยชน์ ดังนั้นทุกภพทุกการเกิด ก็มีอันตรายตามมาคือความแก่และความตาย เนี่ยก็เลยเป็นสิ่งที่ พระเจ้าให้เราพิจารณาว่านะ
อาจารย์ครับสมมติว่าเราทำสมาธิได้และเราอยู่ใน รูปภพนะฮะทำฌานหนึ่งฌานสองฌานสามได้แต่ว่า เวลาเราตายเนี่ย เราก็ยังต้องกลับไปนรกอะครับ
อยู่ที่ว่าเราชำนาญไหม ถ้าเราชำนาญ จนกระทั่งไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละ เราก็จะไปเกิด ในเทวดา ตามชั้นของสมาธิที่เราได้ แต่หลังจากตายจากเทวดา จะไปไหนต่อเนี่ย ขึ้นอยู่กับตอนมนุษย์เนี่ย ที่ตอนทำสมาธิได้สมัยมนุษย์เนี่ยเราได้สดับคำตถาคตไหม ถ้าได้สดับหลังตายปรินิพพานถ้าไม่ได้สดับหลังตายไปนรก
ได้สดับนี่หมายว่าฟังพระอาจารย์ตอนนี้เราเรียกว่าได้สดับไหมครับ
ได้ฟังแล้วเพราะการได้สดับเนี่ยก็คือว่าได้ฟังได้มีการเงี่ยโสตลงสดับ
แต่ว่าอาจจะจำได้บ้าง <laughs> จำไม่ได้บ้างก็
นั่นแหละไม่เป็นไรเพราะว่าการได้สดับการเงี่ยโสตลงสดับแล้วเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติที่ตามมาต่อเนื่องก็คือ
ครับ
<coughs> เริ่มจำได้ เริ่มใคร่ครวญ เริ่มเข้าใจ ซึ่งแต่ละอันกว่าจะผ่านมาแต่ละอันก็เป็นความยากในแต่ละระดับ แบ่งเป็นเลเวลอีกนะ พระองค์บอกว่าคนที่ได้ฟัง ธรรมะแล้วเนี่ยจะจำได้ก็หาได้ยาก คนที่จำได้แล้วจะเอามาใคร่ครวญก็หาได้ยาก เท่าดินปลายเล็บอีกเหมือนกัน คนใคร่ครวญแล้วจะเข้าใจก็ หาได้ยากแล้วจะประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมก็หาได้ยากเป็นชั้นๆ ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วจะบรรลุธรรมก็ยากไปอีก เห็นไหม แล้วอาการที่ได้สดับแล้วเนี่ยมันก็จะมีระดับของความเก่งว่าสดับแล้วเนี่ยคล่องปากไหม ขึ้นใจไหม เข้าใจไหมแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิหรือเปล่าอย่างเนี้ย อันนี้ก็เป็นอีกระดับหนึ่ง นะ แต่ถ้าได้สดับนิดๆหน่อยๆเนี่ยบวกกับสมาธิ ที่แน่น ไม่เสื่อมจนตายเนี่ย ก็จะไปเกิดตามชั้นของสมาธิที่ได้เป็นเทวดา แล้วหลังจากตายจากเทวดาปรินิพพาน เพราะสร้างเหตุสมัยมนุษย์ ว่าได้สดับ ดังนั้นถ้าโยมได้สดับน้อยจะเอาแค่นี้ โยมต้องทดแทนด้วยองค์ธรรมคือทำสมาธิ แต่ถ้าขี้เกียจทำสมาธิ โยมต้องมีองค์ธรรมที่ทดแทนนะ ก็คือต้องคล่องปากต้องขึ้นใจ ต้องแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ถ้าไม่มีองค์ธรรมตรงนี้แล้วจะเป็นโสดาบันก็ได้ ศีลห้าบริบูรณ์ แล้วมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวโยมก็เป็นโสดาบันเที่ยงแท้ต่อ การตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า
ครับ พระอาจารย์ครับ
ก็เลือกเอามีหลายคุณสมบัตินะ
ครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่า ไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละเนี่ย สมมติเราอยู่กับกายคตาสติใช่ไหมครับ
อืม
แล้ว มันต้องประมาณไหนที่เรียกว่าไม่เสื่อมเมื่อกระทำก็คือเราจิตเราแวบออกไปเราดึงกลับมากระลม
อืม
ออกไปเราดึงกลับมากระลมแล้วก็เป็นเอกคตาได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แต่สุดท้ายมันก็จะ
อืม
หลุดไปอยู่ดีพระอาจารย์เคยบอกว่ามันก็จะไม่ได้นาน
อืม
ได้ไปตลอดใช่ไหมครับ
อืม คือโยมสามารถที่จะเข้าออกฌาน 1 2 3 4เนี่ย ได้โดยไม่ยากไม่ลำบาก ขณะที่อยู่ในฌานหนึ่ง ร่างกายอาจจะตายพอดี
ครับ
นะ อาจจะโดนยิงตายหัวใจวายเส้นโลหิตในสมองแตกนะ
ครับ ครับ
ตายปุ๊บแต่ยังอยู่ในฌานหนึ่ง ไปเกิดเป็นพรหมกายิกาพอดี
ครับ นี่คือเรียกว่าไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละ
ใช่
ก็คือ
ใช่
จะต้องอยู่ในฌาน
อือฮึ
ครับ
แล้วกายแตกทำลายไปนะ
ครับ
คือความเป็นเราเนี่ยของทุกคนเนี่ยมันจะอยู่ในตัวจิตเป็นหลัก อยู่ในตัวจิตเป็นหลัก นะจิตอยู่ที่ไหนเนี่ย เราอยู่ตรงนั้น จิตคืออาการรับรู้ อย่างเรานั่งอยู่เนี่ยแล้วเรากำลังหลุดไปคิด จิตเราไปอยู่ตรงโน้นแล้วนะ อยู่ในความคิดแล้วความคิดนั้นเป็นภพ เป็นที่เกิดของเราเป็นที่เกิดของจิต นะ ดังนั้นความเป็นเราเนี่ยดูที่จิตเป็นหลัก
แสดงว่าถ้าสมมติว่าเราฟัง ธรรมะในกาลอันควรเนี่ยก็คือก่อนตายเนี่ย และเราปวดมากเลยเนี่ย พระเจ้าพระองค์ก็บอกว่าได้ผลถูกไหมฮะ
ได้ผล
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าฌานแล้วเราปวดมากเลยแล้วเราหลุดเนี่ยแสดงว่าเราก็ไม่ได้ผล เพราะเรากลับมาดูที่ปวดอย่างนั้นใช่ไหมครับอาจารย์ผมเข้าใจถูกหรือเปล่าไม่ทราบ
ใช่ถ้ามันหลุดมาแต่มันก็จะเป็นหลุดมาหลุดไปนั่นแหละ
ครับจะหลุดมาหลุดไป
เว้นเราทำสมาธิได้แน่นมันก็จะไม่รู้สึก เวลาทำสมาธิละเอียดขึ้นไปมากๆเนี่ย เราจะรู้ก่อนตั้งแต่จะเจ็บปวดแล้วล่ะเพราะว่า โยมจะรู้สึกได้ว่ากายไม่มี จะหากายไม่เจอ
ครับ
เวลาพอมันละเอียดมันนิ่งมากๆเนี่ย แขนไม่รู้อยู่ตรงไหนขาอยู่ไหนตัวอยู่ไหนยังไม่รู้แต่มีความรู้อยู่เฉยๆเราก็จะรู้แล้วว่าถ้าอย่างเงี้ยความเจ็บปวดทำอะไรเราไม่ได้เลย เพราะว่าแขนขายังไม่รู้เลยมีหรือเปล่ารู้แต่รู้นิ่งๆเฉยๆอย่างเงี้ย
นี่คือฌานสามเหรอฮะพระอาจารย์หรือว่า ไม่ใช่ฌานสาม
อันนี้ก็เป็นอยู่ในฌาน
อยู่ในฌาน
นะอยู่ในฌาน
ฌานที่เท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมครับที่ถ้าเราทิ้งกายได้
อ่าฮะ ใช่ อืม
ครับ แล้วถ้าสมมุติว่าพระอาจารย์ครับถ้าสมมุติว่า คนที่ป่วยแต่ว่าไม่ตายเนี่ย
อือ
แล้วมีความเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะ
บรรลุธรรมก่อนได้
บรรลุธรรมก่อนได้
ก็เป็นไปได้ อย่างธรรมะห้าประการเนี่ยที่คนเจ็บป่วยไข้หรือทุพพลภาพรายใด ไม่ห่างจากธรรมห้าประการนี้ผลที่หวังได้คืออรหันต์ในปัจจุบัน ดังนั้นคนเจ็บป่วยไข้เนี่ยถ้าพิจารณา ความไม่งามของกายพิจารณาความเป็นปฏิกูลของอาหาร วางความพอใจในโลกทั้งปวงเห็นความไม่เที่ยงในสังขารทั้งหลาย แล้วก็เห็นการเกิดดับในภายในหรือมรณสัญญาอันเขาตั้งไว้ดีแล้วในภายในเนี่ยนะ ก็สามารถถึงอรหันต์ได้ก่อนตายด้วย
แล้วเขาจะตัวเหลืองไหมครับอาจารย์ถ้าเกิดเขายังไม่ตาย
อันนี้ไม่ได้มีพยากรณ์ไว้
ครับ
นะ ตรงอินทรีย์ผ่องใสเนี่ยก็จะพยากรณ์ในกรณีของว่าสังโยชน์5เบื้องต่ำสิ้น นะถ้า5เบื้องต่ำสิ้นเนี่ยอินทรีย์ผ่องใสแน่นอน
ก็เท่ากับว่าถ้าห้าเบื้องต่ำสิ้นถ้าเป็นอนาคามีนี่อินทรีย์จะผ่องใสอย่างนั้นใช่ไหมครับ
อืม อืมอืม
ถึงแม้จะยังไม่ตายก็ตาม
ในกรณีไม่ตายเนี่ยไม่แน่นอน
อืมครับ
เพราะว่าจะมีกรณีของ ภิกขุรูปหนึ่ง พระเจ้าก็ให้ดู ดูภิกขุรูปนั้นกำลังเดินมาเนี่ยเป็นไงอินทรีย์ผ่องใสไหมผิวพรรณดีนะอันนี้ ภิกขุรูปนี้เป็นอรหันต์ นะ มีฤทธิ์มีอานุภาพ เสร็จแล้วพระเจ้าก็ให้ดูภิกขุรูปนี้ซิเป็นยังไง นะเตี้ยค่อมผิวพรรณซามนะรูปร่างไม่น่าดู แต่พระเจ้าบอกคนเนี้ยเป็นอรหันต์นะมีอภิญญามากด้วย นะ วัดยาก นะ แต่ตามเคสต่างๆเนี่ยคิดว่าเป็นส่วนใหญ่ที่จะส่งผลแต่ทีนี้อาจจะมีบางกรณีที่กรรมเก่าของคนคนนั้นเนี่ย ได้ทำเอาไว้ซึ่ง ไม่ทราบว่าทำอะไรเพราะไม่มีสาวกถามว่าแล้วเป็นเพราะอะไร ว่าหลานรูปนี้ ขนาดมีอภิญญาซึ่งการมีอภิญญาเนี่ยต้องทำสมาธิ ได้ดีได้มากได้คล่องแคล่ว ซึ่งโดยปกติถ้าหลังจากทำสมาธิเนี่ยอินทรีย์ของ ผู้นั้นเนี่ยจะผ่องใส ในหลายๆพระสูตรที่พระสารีบุตรออกจากสมาธิพระมหากัสสปะใครก็ตาม ก็จะถูกทักว่าทำไมวันนี้อินทรีย์ของท่านผ่องใสมาก ดังนั้นการผ่องใสก็ผ่องใสได้จากสมาธิก็ได้